วันนี้จะมาพามาดูครับ ไอ้ฉีดยามือว่านครับ นี่ครับ พวกเป็นหญ้านี่กำลังใบเหลืองครับ นี่ข้าวเขียวปกติครับนี่พวกเป็นหญ้าเจียมนี่ใบเหลืองลงนี่ครับ เหลืองลงครับงงมากเลยมันแยกกันได้ยังไงวะ นี่ครับดูต้นข้าวด้วยครับดูต้นข้าวด้วยดูต้นข้าวครับนี่ ดูหญ้าด้วยครับ ดูหญ้าด้วยบัดนี้เด้อเนี่ย เห็นไหมหญ้านี่ นี่หญ้าพวกเป็นหญ้านี่เหลืองนี่ครับนี่ดูต้นข้าวเนี่ยครับเขียวดิ แต่ว่าหญ้าข้าวนี่ยังเขียวปกติ พวกไหนที่เป็นงาครับเป็นงามะเกียมนี่เริ่มเหี่ยวเริ่มยุบลงครับ โอ้ยผมงงมากเลย มันแยกกันได้ยังไงวะ นี่ครับนี่ให้นี่เห็นชัดเจนหญ้าหลายๆนี่ครับให้นี่ ดูต้นข้าวครับไอ้ส่วนที่เป็นต้นข้าวนะครับนะ ดูนะ นี่ครับ อันนี้เป็นงานะเหลืองครับงานะ นี่ครับเขานะดูเบื้องเขาเต็มตังนะครับเนี่ยเขานะ เนี่ยครับแต่ว่าหญ้านะนี่นะ เนี่ยพวกที่เป็นต้นหญ้านะ สังเกตครับนี่พวกที่มันเหลืองๆว่ามันเขานะครับนะ พวกที่เหลืองๆเป็นหญ้าที่ต้นเหมือนเขานะครับ หญ้าที่มันต้นเหมือนข้าวครับนี่ นี่ครับดูเบื้องนี่กำลังเริ่มเลี้ยงนี่เบื้องเขาครับนี่อันนี้คือเขาครับนี่อันนี้คือหญ้าครับนี่ดูครับนี่อันนี้คือหญ้าที่มันแกมเขาครับนี่ นี่มองนี่ชัดเจนเลยนี่ ฉีดเมื่อวานนี่ครับนี่ หญ้าพวกที่มันปนข้าวมันเริ่มเหลืองครับนี่ ข้าวนี่เขียวปกติครับดูนะครับเนี่ยเหลืองไอไฮว่ามันยังเล่นหญ้าด้วยครับเนี่ยนะ ดูจะเห็นชัดเจนครับยอดเขียวๆนี่เป็นยอดข้าวครับแต่ว่ายอดเหลืองๆนี่เป็นยอดหญ้าครับนี่ครับ เอารออีก3 วันครับว่าจะเป็นยังไง สุดยอดครับงงครับมันแยกส่วนกันออกมาได้ยังไงครับผม นี่ครับ ข้าวเขียวครับ หญ้าตายครับ นี่ครับซินบล็อคครับให้เปรียบเทียบดูเลยครับนี่ หญ้านี่ข้าวครับนี่ ดูครับ ที่เหลืองๆไม่ใช่ข้าวครับมันเป็นหญ้าต้นที่เหมือนข้าวครับใช้เคมีข้าวก็ไม่ตายครับหญ้าตัวนี้ฉีดแล้วข้าวตายด้วยถ้าเคมีแต่มันไม่มีหรอกครับฉีด เนี่ย พวกนี้มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับข้าว ฉีดปุ๊บข้าวจะตุยครับข้าวจะตายแต่ว่าอันนี้ ฉีดปุ๊บข้าวสวยหญ้าตายนี่ครับ ถ้าพี่น้องเอาไปฉีดเห็นผลภายในวันแรกครับ วันที่2ที่3จะชัดเจนครับหญ้าจะเหลืองวันแรกนี่ มันจะเหี่ยวลงครับหญ้ามันจะเหี่ยวลงแต่ว่าต้นข้าวเราจะชูขึ้นครับนี่ครับเปรียบเทียบเลยครับนี่เปรียบเทียบเลยดูครับนี่ นี่ครับเห็นไหมต้นข้าวนี่จะชูขึ้นนี่กอหญ้านี่จะเริ่มเหี่ยวเฉาลงครับนี่ ดูครับเห็นชัดเลยเหมือนเล่นมายากลครับ ผมก็ว่านึกว่าเล่นกลครับ